เอาซะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ยังไงบทแป้งไปจังหวะนี้สองตัวครับพี่น้องโอเค เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLAS นี่ครับวันนี้นี่ครับคุณอยู่ในเกม Cookie Run ใครไม่รันโง่ ผม ซึ่งนะครับวันนี้นะครับผมเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วสำหรับคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นะครับผมอ่าเข้ามาใหม่นะครับผมได้ดองเพชรเป็นแสนเพชรไม่ได้ดองเรียกว่าเติมมาแหละเออนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะใส่เดียวกับมันแล้วหลายๆคนอยากรู้จักเหลือเกินนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้มีความสามารถอะไรเราไปดูกันเลยครับ โอเคมาครับผมคุกกี้เครปสตรอเบอรี่นี่ครับผมรสเครปสตรอเบอรี่นะครับตัวนี้มีความสามารถนะครับก็คือโจมตีหนึ่งครั้งโดยใช้แขนเหวี่ยงมาประกบกันโบะแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เลือดต่ำที่สุดสองตัวของเขานะครับได้รับการป้องกันนะครับลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีครับผมแย่แล้ว เหมือนจะเซียนนักเรียนทุนนะครับแต่ก็ทีบเผลอไปเลยแล้วกันแบบไม่ตั้งตัวแปลกๆว่ะมาแค่สองตัวเอาไงดีเออคลิปเลยซาคลิปเลยไมเลจล้วนๆนะครับผมวันนี้ไม่รู้เราจะเสียหายกันกี่เพชรดีนะครับผมตั้งไว้ก่อนแล้วกันสักห้าหมื่นเพชรไปรอบที่สองเออมาเลยแบบนี้คุยไม่ยากจะเอ๋หนึ่งหรือสองเท่านั้นเองสองหรือสามยังไงบทแป้งไปจังหวะนี้สองตัวครับพี่น้องโอเค นี่ผ่านไปแค่หนึ่งนาทีนะช่องผมเอาซะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ไปกดแป้นพิมพ์ไปให้เต็มข้อทะลุทะลวงไม้แตกก้านหลอมเข้าไปในเตาอันนี้ไม่ต้องเอากากกากไม่ดู ไม่ดู และไม่ดู คุกกี้นินจา ต่อไป ไม่ดู ไม่ดูให้มาตัวหลังยิ่งมาตัวหลังคือยิ่งเป็นตัว rate นะสังเกตมาเกินตัวห้าตัวหกอ่ะมันเป็นตัวในตู้ครับเป็นตัวหน้าตู้ครับผมดูตัวนี้แหละ กลิ่นเครปมันฟุ้งกระจายออกมาเลย ตัวอักษรเขียนว่าเธอรู้หรือเปล่าคุกกี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย เอาเรื่องแล้วนะครับผมเปิดตัวเวอร์เกินจนผมนึกว่าเป็นไอตัวฮิวอะพวกคุกกี้น่ะบอบบางสุดๆไม่สนุกเอาซะเลยโอ้ยทำเซียนในน้องคนนี้มาอีกตัวครับผมติดกันเหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วหรือไม่ โอเค แวมไพร์นี่ผมได้แล้วอะเอาไอเดีย มันจะจบไวไปไหมเนี่ยมันจะรวดเร็วเกินไปแล้วอ่ะเปิดฟรีสักหนึ่งไป skip โชว์เข้าไปลูกพ่อ อือหือหนักหน่วงดูหน่อยสิมันมีโอกาสได้หรือเปล่าโอ้เพียววานิลามีโอกาสได้นะแต่มันน้อยเหลือเกินแต่ผมก็ยังมั่นใจว่ามันอาจจะมา สองตัววิ่งเข้าไปในบ้านแม่มดแม่มดยิ้มและดีใจ โยนแป้งมานวดให้กลมกลมมาตัวกลางด้วยนะครับตัวกลางเนี่ยมีโอกาสออกเป็นตัว damage สูงครับผมฮะจะดีมาอย่างนั้นเลยนะครับผมตัวกลางบนเนี่ยจะเป็นตัว rate นะครับตัวกลางจะเป็นตัว damage รอดูเศษชิ้นส่วน เคลสโรสเบอร์รี่ นินจา และ เศษชิ้นส่วนและนักกล้ามออกไปนินจา อันนี้แหละ เพียว โอเค ทำให้เด็กมันโลกแต่จริงๆมันเป็นแค่แล ตัวจริงอยู่นี่ เอาวะเพียวเพียววานิลาโชว์เข้าไปลูกพ่อ เออคุกกี้มิ้นช็อกโก้ดำมาเลยเชียวมึง ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไปไปเปิดของจริงสักนิดนึงครับอันนี้คือของจริงเลยอะถ้าได้อันเนี้ยผมลุกขึ้นเลยอะทั้งทั้งที่บ็อกเซอร์ของผมแบบลุกแล้วเห็นกันเลยนะแต่ผมลุกเลยมาของจริงมันอยู่นี่น้องชายโอ้โหไอพ่อมดนั้นมากูขออนุญาตเลยแล้วกัน skip ก่อนไม่ไหววะไม่ไหววะตัวนี้มันของจริงคือไอไอตัวตู้ไอ้นั่นนะมันของจริงครับไปต่อ สองตัว เข้าไประวังแม่มดนะใจดีหรือเปล่านั่นไงว่าแล้วใจร้ายไปก่อนหนึ่งทีไมเลจหมื่นห้าป่ะต่อกันไปสักนิดกันหน่อยมาแน่นอนครับแบบนี้หนึ่ง สองหรือสามเท่านั้นเองนี่ครับแม่มดหันมายิ้มหวานจังหวะนี้โยนแป้งสาลีและบุ้มเกิดเป็นสองตัว โธ่เอ้ยล่างซ้ายและล่างขวาเมื่อกี้เราได้ตัว damage มาใช่ไหมล่างซ้ายและล่างขวาอาจจะเป็นตัวยูครับซับ ซับนี่มีสมุนไพรพริกแล้วก็มีโอกาสเป็นเพียววานิลาซึ่งอาจจะน้อยมากแต่มีครับมีครับคนที่มันละทิ้งความตั้งใจละทิ้งความหวังอ่ะก็เหมือนแพ้ไปแล้วเว้ยดู จงมอง เอา สะหน่อยเพื่อนอืมเศษชิ้นส่วนรัวๆ แลนด์มาร์คมาร์คแลนด์ และ ที่จะออกมาในสาม สอง หนึ่งเหี่ยววานิลาหรือเปล่าโอเค ตามตู้เลดว่าเลยเคลฟรสสตรอเบอรี่อันเชิญเจ้า อืมเด สองดาวหรือว่าหนึ่งวะลืม สองตัวติดเลยนะสองตัวติดเลยนะ ยังไง มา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 ป่า ดีใจหรือเสียใจดีไปสักครั้งครับ โอเคพ่อมดมาแบบนี้จะเจอกันเลย ไปอีกหนึ่งครับผม อ่า เฮ้ยดูดโอเค ตาแดงแปลงร่างจัดไปเลยละกันโอเคครับผมก่อนไปดูอีกครึ่งคลิปวิดีโอที่เหลือนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อในการทำคลิปในต่อๆไปนะครับผมชื่นใจจริงๆเวลาเห็นไลค์ทุกทีเนี่ยมีความสุขความสุขอ๋อโอ้โหพ่อมดมาแบบนี้ความสุขเริ่มเจิดจางนะครับผมอีกที เออ very good นั่นแหละอย่ามาแค่หนึ่งนะมาแค่หนึ่งน้อยใจนะ น้อยใจงอนหน้าบู้นะเออตัวกลางครับผม damage และผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน skip เลยละกันโอ้โห ออกตาม rate เลยครับผมออกตาม rate เลยนะครับโดนไปแล้วนะครับสำหรับเครปนะครับรสสตรอเบอรี่นะครับสามตัวติดผมว่าเราพอแล้วล่ะเรามีเยอะเกินไปแล้วเราไม่อยากได้แล้วนะครับผมมันมามันมาเกินแล้วมันมาเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดในกิวบ้างดีกว่าไปขัดดวงขัดดวงสุ่มกิวสุ่มกิวสามครั้งครับผมไปสำหรับครั้งแรกดวงไฟจุดติดเตาปฏิกรณ์มังกรเริ่มลุกและจังหวะนั้นสิ่งที่มาคือ โอ้เกลือ เกลือจัดเกลือแบบเค็มปีเลย ต่อมา ลุกโชนปะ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 เปียงโอ้โห เสียชิ้นส่วนมาแค่หนึ่งอันและสุดท้ายครับผมไป ฟึบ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 เตาปฏิกรณ์เผา และที่มาคือโอเค รูเลเวลสาม สองร้อยห้าสิบครั้งครับเพื่อที่จะได้การันตีแต่ระดับผมแล้วไม่ถึงแน่นอนครับผมดู สองตัวก็มีสองตัวก็ได้แม่มดก็ยอมนั่นไง ฟุกขอร้อง ขอร้องฟุกขอร้องโชว์ไปหน่อยดิฟุกขอร้องขอร้องโอ้โหตัวเดียวตรงกลาง มีลุ้นอยู่นะครับมีลุ้นอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับผมไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้ครับผมเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่เกิดแต่เกิดขึ้นได้แปลว่าโอ้ยโอ้โหเสร็จชิ้นส่วนมาก่อนเลยแล้วกันตกใจเลยทีเดียวเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ยังไงขอเขียนตัวหนังสือโอเค คุกกี้มันม่วงไข่ไม่ม่วงมันม่วง กูเนี่ยง่วงเลย คลิปเลยละกัน สุดท้ายครับ The Last ผมจะไม่ดูนะไปปิดตาปิดตาไม่ได้ที่มันตั้งอยู่ตรงนี้โอ้โหจบแล้วพอมดมาพังเจ๊งบงเจ๊งยับยูยี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มตู้เครปอีกสามครั้งนะครับเพราะเราพอยไว้แล้วว่าเราจะทำนะครับผมไปนะครับผม let's go อีก สามพัน เพชร เออสองตัวมาบ่อยนะสองตัวมาบ่อยนะสองตัวมาบ่อยคนสะแรงเลยแม่มดคนสะกล้ามมือขึ้นเลยต่อไปนั่นแหละครับผมดีเอ๋ตาหวานมาเชียวกี่ตัวดีนะบทสะแรงเลยโอ้โหล่างซ้ายว่ะขออนุญาตดูเลยละกัน ปึ้งโหลย ผงวิเศษเกิดเป็น Power X ตัวแรกเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสียเวลา เพียววานิลาเหรอเฮ้ยโอ้โหมาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งไม่มีหลุดเลทของจริงว่ะเคฟโรสโซ ไม่มีหลุดเลทครับไม่มีหลุดเลทของจริงครับผมบอกเลยว่าเขาคือราชานะครับไม่ใช่ราชาในการสุ่มนะราชาตู้เลทนะครับผมต่อไป โอเคพ่อมดเนี่ยกูเกลียดมึงจำไว้เวลามึงมาคือไม่ต้องลุ้นเลยต่อไปสุดท้ายโอเคมันนอนไม่หลับหรอกมันนอนไม่หลับหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยนอนไม่หลับบอกเลยขออีกที นั่นแหละนั่นแหละสามตัวไป สามตัวไป รอบหน้าผมว่าเติมแพ็คผงสุ่มเพียววานิลาดีกว่าวะ เอออยากเติมอยากเปิดเพียววานิลาอยากได้อ่ะ เออโยนมันขึ้นไปกลางอากาศแบบนั้นแหละ ตัวแรก นินจา ที่สองนางฟ้า และตัวที่สามที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ ตามเลทตามคาด ออกรัวๆเออเอ้ยเกมนี้มันไม่หลุดเลทเลยเว้ยดีมาอีกหนึ่งตัว skip เลยละกันครับ สองหมื่นไมเลจเป็นยังไงกันบ้างครับผมต้องบอกเลยว่าไม่หลุดเลทเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แต่ ผมอยากเปิดเจ้าเพียววานิลาตัวนี้จริงๆเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าใครที่อยากจะให้ผมเปิดเพียววานิลานะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับผมถ้าถึง สองพัน ไลค์เดี๋ยวผมไปเติมมาเปิดเลยเอาเป็นแพ็คเพียววานิลาล้วนเลยไปเติมเจ้าเนี่ยไม่รู้มันทำได้หรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออมาเปิดเพียววานิลาเลยหมั่นไส้มากอยากได้พูดนะครับผมเออเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับและสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปวิดีโอออกมาทุกๆวันเลยนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย